ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ยังคงสดใสต่อเนื่อง เพราะมีดาวมงคลเข้ามาช่วยเกื้อหนุนเสริมส่ง ทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆ คลี่คลายไปในทางที่ดี ธุรกิจการค้าและหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินคล่องตัว มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขาย จะมีโอกาสทำกำไรได้มาก ส่วนผู้ที่ทำงานประจำก็จะสามารถสร้างผลงานออกมาให้โดดเด่น และอาจจะได้รับการพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน ดวงด้านการเงินและโชคลาภ กระแสการเงินไหลลื่นคล่องตัวอีกครั้ง ฐานะการเงินปรับตัวดีขึ้น ธุรกิจการค้ามีผลกำไร จึงเป็นช่วงที่เหมาะแก่การลงทุน แต่ควรจะต้องรู้จักปรึกษาหารือกับผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน เพื่อขอคำแนะนำเรียนรู้ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเมื่อลงมือทำจริง ส่วนลาภลอยก็พอมี หากคิดเสี่ยงโชคบ้าง ก็อาจจะได้กำไร แต่ไม่ควรโลภมากทุ่มจนสุดตัว มิฉะนั้นอาจกลายเป็นโลภมากลาภหายได้ ดวงด้านการงาน ช่วงนี้การทำงานต่างๆ จำเป็นต้องมีผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดังนั้นท่านต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคน เพราะการทำงานต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของเพื่อนร่วมงานช่วยกันทำ จึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย สิ่งสำคัญคือไม่ควรแก้ปัญหาด้วยตัวเองโดยลำพัง เพราะมีโอกาสผิดพลาดเสียหายได้ง่าย ดังนั้นจึงควรพูดคุยปรึกษากันให้ดีก่อนลงมือทำจะดีกว่า หลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียว ดวงด้านความรัก เดือนนี้บรรยากาศสดชื่น อารมณ์แจ่มใส สามารถปรับตัวเข้ากับคนรักได้ดี จึงมีบรรยากาศที่หวานชื่น มีการเอาอกเอาใจ ห่วงหาอาทรกันมากขึ้น ดังนั้นก็ควรทนุถนอมรักษา ความรักความสัมพันธ์อันดีนี้ไว้ให้ยั่งยืนตลอดไป ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาคุกคาม แต่พึงระวัง เรื่องการดื่มสุราของมึนเมาอย่าให้มากจนเกินไป เพราะอาจทำให้ควบคุมสติไม่อยู่ จนเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทหรือเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่ยวดยานพาหนะได้ จึงต้องมีสติ รู้ผิดชอบให้ดี ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านอยู่บ้านหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมี ให้กับตัวคุณเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภเพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888